สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนตอนเช้าๆครับผมทุกคนนี่ คือว่าผมจะพาทุกคนมาดูสวนแตงนะผมทุกคนคือว่าแตงเนี่ยมันเป็นแตงญี่ปุ่นนะผมทุกคนแล้วก็ ตอนนี้ผลผลิตมันออกมาแล้วผมทุกคนคือว่าดีใจมากทุกคนคือว่าลูกมันออกมาแล้วทุกคนนี่ทุกคนดู มันใหญ่มาก คือว่าแตงญี่ปุ่นมันยาวนะ เนี่ยดูทุกคนดู เนี่ยดูดิมันยาวมากทุกคน แต่ตอนนี้ผมอยากจะเก็บกินแล้วผมทุกคนอยากกินแล้วเฮ้ยแต่มันมีหลายสายพันธุ์มาก แต่อันนี้เราจะเป็นสายพันธุ์ตัวไหนผมไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์ที่ผมเคยกินเปล่า ถ้าผมเคยกินที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะกรอบแล้วก็อร่อยมากเวลาตำโอ้โหกรอบมากๆทุกคน
มันแตกต่างกับ แตงกวาไทยยังไง
มันจะกรอบกว่าแล้วก็เนื้อมันจะแน่น มันไม่ค่อยมีแบบว่าเมล็ดมาตัดช่วงท้ายช่วงต้นอะไรเงี้ย มันจะแน่นมากๆเนื้อมัน โอ้ถ้าเราปลูกได้เยอะๆผมบอกเลยทำเป็นธุรกิจแล้วเอาไปขายให้ทุกคนได้กินกันได้ครับผมทุกคน โอ้โห ยังไงก็ลาไปก่อนผมบ๊ายบายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยครับผม